อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วันนี้พวกเรามานำเสนอเรื่องการเขียนโปรแกรมในภาษา C นะคะ
มารู้จักสมาชิกในกลุ่มของพวกเรากันเลยค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาวนุอัสราหะยีเหาะค่ะเลขที่สิบสอง
ดิฉันชื่อนางสาวสหรัฐสาเลงเลขที่สามสี่ค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาวนุเอลาสามโมเลขที่ สี่สิบสี่ ค่ะ
ประวัติโปรแกรมภาษา C ภาษา C เกิดขึ้นในปี คศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง หรือ พศ สองพันห้าร้อยสิบห้า ผู้คิดค้นก็คือเดนิส ริชชี โดยพัฒนามาจากภาษา B และภาษา บี ซี พี แอล โปรแกรมภาษา C จะมีโครงสร้างที่เข้าใจง่าย ไม่ซับซ้อน เหมาะที่จะเป็นจุดเริ่มต้นในการศึกษาการเขียนโปรแกรมภาษาอื่นได้ โครงสร้างโปรแกรมภาษา C จะมี สาม ส่วนก็คือ ส่วนที่ หนึ่ง จะเป็นส่วนหัวข้อของโปรแกรม ได้แก่ include stdio dot h แล้วก็ส่วนที่ สอง คือ ส่วนของฟังก์ชันหลักก็คือ int main ส่วนที่ สาม ก็คือ ส่วนรายละเอียดของโปรแกรมค่ะ
คำสั่งในโปรแกรมภาษา C มี สาม หนึ่ง ก็คือ printf ก็คือการแสดงผลข้อมูลออกทางหน้าจอ สอง ก็คือ get get ก็คือรับข้อมูลและแสดงผลข้อมูลประเภทอักขระหรือตัวอักษร สาม ก็คือ return ศูนย์ return ศูนย์ ก็คือคืนค่าศูนย์ให้ฟังก์ชัน main โปรแกรมทำงานถูกต้องสมบูรณ์ คำสั่งอักขระควบคุมการแสดงผล อักขระควบคุม backslash n ก็คือขึ้นบรรทัดใหม่ backslash t ก็คือเว้นเว้นช่องว่างเป็นระยะหนึ่งแถบ หก ตัวอักษร double backslash ก็คือแสดงเครื่องหมาย backslash แล้วก็ backslash ฟันหนูก็คือแสดงเครื่องหมายฟันหนู backslash a ก็คือแสดงเป็นเสียงตืด
ไปนะคะเรามาดูการเขียนโปรแกรมค่ะ ซึ่งเริ่มต้นบรรทัดแรกเนี่ยเราจะเขียนคำว่า include stdio h นะคะ แล้วก็บรรทัดที่สองเนี่ยเราจะเขียนคำว่า int main ค่ะ ต่อไปบรรทัดที่สามเนี่ยจะเป็นพระเอกของเรื่องเลยนะคะ ก็คือ printf ค่ะ โดยที่โดย printf เนี่ยจะเป็นบรรทัดของคำสั่งนะคะ แสดงรายละเอียดที่เราต้องการที่จะแสดงค่ะคำสั่ง printf นะคะ แล้วแต่ว่าเราจะแสดงกี่บรรทัด แต่ว่ากลุ่มของพวกเราได้นำตัวอย่างมาแสดงก็คือสามบรรทัดค่ะ โดยทั้งสามบรรทัดเนี่ยจะเป็นชื่อของเพื่อนๆสามคนตามลำดับเลยค่ะหนึ่งบรรทัดที่เราเขียนคำสั่งนะคะ เราจะเริ่มต้นด้วยคำว่า printf ต่อด้วยวงเล็บฟันหนู แล้วก็ที่เราเขียน backslash n สามตัวเนี่ยก็เพื่อว่าจะทำให้เกิดการเว้นบรรทัดสามบรรทัดด้วยกันค่ะ จากนั้นการทำฟันหนูนะคะ จะเขียนคำว่า backslash ฟันหนู แล้วก็เขียนห้องเลขที่ชื่อ จากนั้นจะปิด จากนั้นจะปิดบรรทัดด้วยการเขียนฟันหนูวงเล็บ และก็จุดครึ่งหรือว่าอัตภาคนั่นเองค่ะ ไปนะคะบรรทัดที่สองค่ะ บรรทัดที่สองเนี่ยไม่ต่างอะไรมากจากบรรทัดแรกนะคะ โดยจะมี backslash t เพิ่มขึ้นมาค่ะ เพื่อเว้นวรรคของประโยค แล้วก็ระยะห่างของประโยคเนี่ยขึ้นอยู่กับ backslash t ค่ะ ถ้า backslash t มีหลายตัว ระยะห่างของประโยคเนี่ยก็จะห่าง แต่ถ้า backslash t มีไม่กี่ตัวเนี่ยระยะห่างของประโยคก็จะสั้นค่ะ สุดท้ายบรรทัดที่สามนะคะ บรรทัดที่สามเนี่ยจะเพิ่มคำสั่ง backslash สี่ตัวค่ะ ซึ่ง backslash สองตัวเนี่ยจะแสดง slash หนึ่งตัว แต่ถ้า backslash สี่ตัวก็จะแสดง slash สองตัวค่ะ แล้วก็จบบรรทัดที่สามจะสังเกตได้ว่าจะมี backslash a เพิ่มเพิ่มขึ้นมา backslash a เนี่ยจะทำหน้าที่เพื่อเป็นเสียงในในในช่วงที่เราเปิดโปรแกรมในตอนแรกอะค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะ
สำหรับกลุ่มพวกเราขอจบการ present เพียงเท่านี้ค่ะ
วัสสลาม
บ๊ายบาย
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน